สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ต้อนรับเช้าที่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกหนักอากาศเย็นด้วยน้ำเต้าหู้อุ่นๆค่ะทุกคนวันนี้ได้น้ำเต้าหู้มานะคะพร้อมด้วยถั่วชนิดต่างๆธัญพืชมาเยอะแยะเลยค่ะถุงนี้นะคะได้เต็มแก้วพอดีพร้อมรับมื้อเช้านะคะที่อิ่มท้องง่ายๆสบายๆค่ะ ถั่วนะคะที่เห็นในจานนี้นะคะมีประโยชน์เยอะเลยค่ะ มีทั้งถั่วเหลืองนะคะถั่วเหลืองก็คือน้ำเต้าหู้นะคะที่จะทำถั่วเหลืองเนี่ยมีโปรตีนที่สูงกว่าเนื้อสัตว์ถึงหกเท่านะคะบำรุงร่างกายบำบำรุงม้ามค่ะถั่วแดงนะคะถั่วแดงบำรุงหัวใจช่วยให้หลับสบายคลายเครียดด้วยนะคะถั่วเขียวมีฤทธิ์เย็นมีกรดอะมิโนบำรุงตับค่ะ ถั่วดำบำรุงกล้ามเนื้อเส้นเอ็นบำรุงไตค่ะทุกคนถั่วขาวเป็นอาหารสมองเส้นใยสูงขับถ่ายสะดวกขับไขมันขับสารพิษผิวสวยใสนะคะถั่วมีประโยชน์ต่างๆมากทีเดียวเลยนะคะกินแทนมื้อเช้าไปเลยตอนเช้ามีประโยชน์มากๆค่ะน้ำเต้าหู้ อุ่นๆใส่ ธัญพืชถั่วห้าสีไปเลยนะคะไหนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะให้ไปหาถั่วห้าสีมาแล้วก็มาต้มให้เละกลายเป็นโจ๊กเลยค่ะทานแทนข้าวแทน
ส่วนเพื่อนคน
เป็นมื้ออาหารหนึ่งมื้อไปเลยนะคะใครจะเป็นสายปั่นนะคะไม่ใช่ปั่นจักรยานนะคะปั่นผักผลไม้ค่ะให้ต้มถั่วห้าสี
หรือ
ให้เละๆแล้วก็นำมาปั่นนะคะปั่นเก็บไว้ในช่องฟิตแช่แข็งไว้ทานแต่ละมื้อแบ่งทานได้เลยค่ะเอามาผสมกับน้ำผลไม้น้ำผักปั่นก็ได้นะคะหรือใครที่ไม่ชอบความยุ่งยากนะคะก็ให้นำมาต้มแล้วก็เหยาะเกลือหรือว่าเราจะใส่น้ำตาลหญ้าหวานหรือน้ำตาลหล่อฮั่งกล้วยไปก็ได้นะคะเพื่อคุณประโยชน์ในการลดน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ใช้น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลเลยน้ำตาลทดแทนคนที่เบาหวานทานได้นะคะลองไปเลือกซื้อกันดูนะคะมีน้ำตาลเยอะแยะมากมายเลยที่คนที่เป็นเบาหวานสามารถทานได้โดยที่ไม่ต้องลด หวานจนเกินไปแต่ว่าแนะนำก็คือให้ทานแบบ original เลยก็คือต้มแล้วก็เหยาะเกลือแล้วทานเป็นแทนข้าวก็ได้ค่ะทุกคนค่ะน้ำเต้าหู้ยังมีประโยชน์สำหรับคนวัยทองคนวัยฮอร์โมนเปลี่ยนฮอร์โมนลดฮอร์โมนเพิ่มอย่างนี้นะคะมีประโยชน์มากเลยนะคะช่วยให้เรา ลดอาการของวัยทองได้ด้วยนะคะนี่ก็คือไปอ่านมาจากเพจของคุณหมอจำชื่อคุณหมอไม่ได้แล้วต้องขออภัยด้วยนะคะไปค่ะมีประโยชน์ค่ะ